มาข้อสองมา นักเรียนสวมแมสให้เรียบร้อยนะคะแมสให้เรียบร้อยนะ มาตรงนี้ค่ะ นักเรียนฟังคุณหาปหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะปหนึ่ง ปสองอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมา ส่วนปห้า อันนั้นเป็นมาตรงนี้เร็วเลยค่ะสองทับสี่ เพื่อที่จะขึ้นชั้นเป็นชั้นหญิงนะคะโอเค อ่าพอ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 ได้ระยะห่างนะเร็วเร็วแล้วเอานะคะส่งเสร็จกลับได้เลยนะคะไม่ต้องกังวล
Okay, everybody, how are you today? I am. How are you?
ไปรับน้องเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ ข้าพเจ้า ขออภิวาทนี่คุณครูอ้อนะคะ นะคะให้
คน เข้าสู่ก็โรงเรียนวัดรังสีสุทธาวาสของเรานะคะวันนี้เป็นฤกษ์ดีนะลูกวันนี้เปิดเทอม การเรียนการสอนเป็นวันแรกนะคะวันนี้นี้นักเรียนของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะประมาณสี่สิบคนเก้าร้อยยี่สิบห้าคนนะคะยอดณปัจจุบันวันนี้นะคะการมาเรียนวันนี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนได้ตั้งใจเรียนนะคะ หลังจากที่เราปิดมาประมาณหนึ่งปีนะคะแล้วก็เทอมที่แล้วเราได้มาเรียนอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนมาเรียนบ้างหยุดบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ เขากำลังจะประกาศให้เป็นโรคประจำท้องถิ่นนะคะแต่นักเรียนของเราคุณครูของเรานะคะบุคลากรของเราทุกท่านนะคะก็จะไม่กาดจะไม่ตกนะลูกขอให้เราช่วยกันนะคะเพื่อที่เราจะได้มาโรงเรียนมาเรียนนะคะเป็นเป็นธรรมชาติของเด็กนะคะมีทานข้าวทานขนมนะคะมาโรงเรียนระเบียบวินัยทุกอย่างตัดผม นะคะแต่ถ้าหากว่า เรียนนะคะคุณครูของเราก็ได้มาเตรียมการนะคะ โรงเรียนของเราได้มีการจัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานประชุมร่วมกันกับสมาคมผู้ปกครองนะคะในการวางแผนว่าเราจะเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรนะคะแนวทางของเราก็คือรับนโยบายมาจากทางสพทนะคะโรงเรียนของเราเปิดออนไซต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาตรการของเรานะคะตั้งแต่นักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียนนะคะก็จะมีการคัดกรอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมินะคะโดยที่คุณครูเวรของเรานะคะก็จะคอยมองที่ตัววัดอุณหภูมินะคะถ้าหากว่านักเรียนของเรามีอุณหภูมิ สูง สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะคะคุณครูเวรประจำวันก็จะแยกนักเรียนออกมานั่งต่างหากนะคะเพื่อที่จะประสาน ให้ผู้ปกครองนะคะมารับตัวนักเรียนกลับไปพักผ่อนรักษาตัวให้หายจากการ เป็นไข้นะคะให้นักเรียนหายก่อนแล้วค่อยกลับมาเรียนนะคะ เมื่อกี้มีการ ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วย ด้วยแอลกอฮอล์นะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อ ที่เท้านะคะมีพรมแช่น้ำยาฆ่าเชื้อให้นักเรียนเช็ดที่เท้าเสร็จเรียบร้อยนะคะนักเรียนก็จะเดินไปที่ บริเวณโดมนะคะเราจะมี จุดเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะคะให้นักเรียนยืนรอเข้าแถวรอคุณครูประจำชั้นนะคะคุณครูประจำชั้นจะมารอรับนักเรียนที่บริเวณโดมนะคะเมื่อนักเรียนครบแล้วคุณครูประจำชั้นก็จะนำนักเรียนไปที่ห้องเรียนนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเด็กอนุบาลเป็นเด็กใหม่นะคะเราก็ยังอนุญาตให้ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนแล้วก็ไปส่งได้ที่ห้องนะคะแต่ว่า ก็ยังคงให้รักษาระยะห่างเหมือนเดิมนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรของเราทุกคนนะคะ ส่วน